คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศจากบ้านบุยาวอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเพื่อจะลัดเนาะก็เราก็ตรงไปที่บ้านโคกจานถนนต้นตาลดาบวิชัย เส้นทางไปสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยวัดสักกำแพงใหญ่ เขตวัฒนธรรมขอมโบราณเนาะเพื่อนๆแล้วก็ด้านหน้าก็จะตรงไปวัดพญานาคนะคะเราก็ไปดูถนน ทางเชื่อมกันเลยจ้าก่อนที่จะไปถนนต้นตาลว่า มีเส้นทางไหนบ้างเนาะที่ไทยบ้านล้อประจำอ่ะปกติก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะเนี่ยปกติก็ไปเริ่มต้นที่ ถนนต้นตาลเลยอะไรอย่างเงี้ยเธอ วันนี้พาดูเส้นทางไปเชื่อม ถนนต้นตาลดาบวิชัย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษดาบวิชัยเป็นผู้เริ่มต้นของการปลูกต้นตาลตามถนนเนาะในอำเภออุทุมพรพิสัยอำเภอปรางกู่ ปรางกู่ก็ได้รับอานิสงส์ ในการทำนาป่า ทำถนนหนทางให้มีต้นไม้ต้นไม้ ร่มรื่นเนาะแต่ก่อนศรีสะเกษก็เป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่ายากจนที่สุดกินดินอะไรเงี้ยนะเธอแต่แป๊บเดียวตอนนี้มันโบแมนละเด้อ จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกงวดเลยอ่ะ ไร่นาก็ทำงานด้วย เครื่องจักรอุตสาหกรรมผู้คนก็ทันสมัย ติดตามข่าวสารและใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตร การศึกษาเข้าถึงแพทย์พยาบาลเนาะการรักษาโรคหรือติดต่อสื่อสารคมนาคมก็สะดวกสบายเบิดละเธอเบิ่งแต่ทางไปให้ไปหน้าเขาติละ อะไรอ่ะประเทศไทยอ่ะ ทำไมมันสวยงามอย่างนี้โอ้โหถนนคอนกรงคอนกรีตเขาไปเอาเงินที่ไหนมาทำถนน มาซื้อหินซื้อปูนซื้อทรายกันก็ได้ขนาดนี้เธอ เธอมี นโยบายหรือมีวิธีการยังไงอ่ะแชร์ให้เพื่อนอาเซียนเขารับรู้ด้วยบ้างสิ เขาจะได้เจริญไปด้วยกันไปทำให้เจริญเจริญนะ ก็ว่าไปเถอะใช่ไหมคะเพราะเราก็สงสัยว่าเอ้าประเทศไทยคือจะถนนคืองามแท้เวลาคนทางอื่นมาถ่ายถนนหนทางในชนบทบ้านเฮาเนาะ ประเทศไทยอ่ะเอ๊ะเขาทำกันยังไงอ่ะสะออนแต่คุณไม่ได้อยากรู้เชิงลึกเลยว่า เขาลงมือกันยังไงทำจังใด จังใดออกมาเป็นแบบนี้ ในคลิปอ่ะ ก็พูดไปเลยโอ้ยสะออนหลายเขาเฮ็ดจังใดเขาเฮ็ดได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่แหละความเป็นไทยค่ะ การแสดงออก การแสดงออกคนละแนวแต่สุดท้ายเราก็เอาเข้าห้องประชุมแล้วเราก็ไปสรุปหาปัญหาแนวทางแล้วเราก็ตกผลึกความคิดกัน มันก็เลยออกมาเป็นผลงานอันสร้างสรรค์นะคะทั่วประเทศ สนามบินก็เลิศเลิศ ถนนมันก็เลิศมากแม่แม้แต่ ระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะเธอเห็นไหม ที่เขื่อนสิรินธรเนี่ยเห็นบอกอุบลราชธานี เป็น โซลาร์เซลล์ต้นแบบที่ผลิตมาจากพลังงานสะอาดใหญ่โตมโหฬาร พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่เอาไปวางไว้บน น้ำบนพื้นที่เขื่อนในน้ำอีกทีหนึ่งนะโดยประหยัดพื้นที่เนาะ เห็นบอกประเทศไทยก็เฮ็ดได้ อีกที่หนึ่งก็เป็นพูดลำตะคอง พลังงานสะอาด ขึ้นมาจากน้ำผ่านน้ำขึ้นบนภูเขาเขื่อนเขายายเที่ยง มีโรงงานผลิตไฟฟ้าอยู่ใต้เขายายเที่ยงอีก เลิศมากเลยล่ะเธอ สังเกตบ่ว่าเฮาบ่เห็นโรงงานผลิตไฟฟ้าได้อยู่บนเขายายเที่ยง เขาเจาะภูเขาผลิตโรงงานไฟฟ้าอยู่ใต้ภูเขาคุณน่ะเธอคุณแม่ ทุกคนก็รู้อยู่แต่ทุกคนไม่พูดเพราะว่า หรือมีคนพูดอยู่แต่เราหาไม่เจอก็ไม่ เพราะมันไม่ได้เป็นความลับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คลิปวันนี้ค่ะขอลาเพื่อนไปด้วยบรรยากาศถนน ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทางไปปงไปป่ากัน แล้วก็ทางลัดไปถนนต้นตาลบ้านบุยาวบ้านโคกจานอำเภอห้วยทับทันทะลุไปอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้สวัสดีค่ะ เข้ามากดติดตามให้นำเด้อเธอ บ้านโคกจาน บ้านโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยเราจะพาทุกคนลัดไปถนนเส้นทางไปถนนต้นตาลเนาะปกติเราก็จะเห็นแต่ถนนต้นตาลเลยล่ะบ่ท่านหูว่าถนนที่มันสิสิไป เสื่อมถนนต้นตาลเป็นจังใดอ่ะวันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาชม วัดป่าดอนหวาย หนองหวายก็คือวัดใน สาขาของวัดหนองประพงจังหวัดอุบลราชธานีมาเปิดที่บ้านโคกจานเด้อสวยๆมากเลย ด้านหน้าเราก็จะไปเชื่อมถนนต้นตาลดาบวิชัยพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงถนนต้นตาลดาบวิชัยบ้านโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษพร้อมแล้วจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศถนนต้นตาลด้านหน้ากันเลยวันนี้ตรงกับวันที่สี่สิงหาคมที่นี่ เทศบาลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ไปเลย โอ้โห วันก่อนลมแรงเขาบอกว่าเส้นนี้ห้ามผ่านเลยนะเพราะว่าก้านตาลนะคะ ก้านตาลมันคมเหมือนเลื่อยที่เธอ โอ้ยวันนี้เขาพากันตัดหญ้า ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าให้งัว เพื่อนๆบอกว่าท่านผู้ชมบอกว่าขี่รถระวังนะ นี่เธอเธอเบิ่งถนนในประเทศไทยที่ล่ะ เลนมอเตอร์ไซค์เลนจักรยาน คนละเลนกันนะเธอเธอ เบิ่งเอา โอ้โหผู้น่ะเขาแต่งต้นตาลกันเธอ โอ้โหได้เห็นเนาะบรรยากาศ อืม ก้านตาลแห้งเขาก็เอาไปทำไม้กวาด ขอบคุณดาบวิชัยที่ทำแหล่งเรียนรู้ให้คนในชุมชน ได้ใช้ประโยชน์ได้เกิดประโยชน์เนาะบุญกุศลที่บ้านเราทำกันนะก็ทำให้ท่านได้หายป่วยหายไข้เนาะคือให้สุขภาพแข็งแรงเธอมนุษย์เรามันก็มีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะเวลาผู้ใด โพสต์ว่าให้หายเร็วๆอ่ะเธอเบิ่งอายุเขาแปดสิบเก้าสิบละหายเร็วๆก็คือตายนะเธอ มีแต่ว่าให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ยังไงมันก็ไม่หายหรอก โรคภัยไข้เจ็บอ่ะมันเป็นวัฒนธรรมเอ้ยมันเป็นวัฏจักร ให้ได้รับบุญกุศลที่เพื่อนได้เหตุไว้เกิดศาสนาสันได้ก็เป็นนางฟ้านางสวรรค์อยู่เทิงเทวดาอยู่บน บ่ต้องมาเปิดเป็นมนุษย์ล่ะเธอมาเป็นอย่างมนุษย์เพราะว่า วนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่นี่แหละ เห็นบอกครูบ้าเขาว่าเวลาใกล้ตายอ่ะเขาให้กำหนดจิตเขาจะไปอยู่ที่ดีๆ ฉะนั้น เรียนรู้ เนาะแล้วก็มาปฏิบัติเธอ ประสมประสานไปโอ้ยวันนี้ไทยบ้านพามาชมถนนบรรยากาศถนนต้นตาลเด้อไม่ได้มาฟังเรื่องธรรมะ <laughs> อย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ ชมไปเรื่อยๆกันค่ะคุณน่ะ โหมีพิธีการบวชต้นตาลเนาะเราจะเห็นผ้าเหลือง ผ้าสีเหลืองผ้าสบงสีเหลืองปลูกต้นตาล ก็คือการบวชต้นไม้ประสานทอ เพราะบ้านเราก็อยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่างก็ยี่สิบสองคองสิบสี่เอาความศรัทธาความเชื่อมาเชื่อมโยงกัน ถ้าทุกอย่างทำแล้วมันไม่มีคุณค่า คนกับว่าเห็นคุณค่าพี่น้อง ง่ายๆ อะไรที่มันทำแล้วมันดูยุ่งยากขึ้นน่ะคนก็จะเห็นความสำคัญเนาะ ผักเกษตรเนี่ยเต็มเลยโทษ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปของ เราวันนี้เนาะ แล้วลาเพื่อนๆไปก่อนอยู่ตรงทางเข้าวัดป่าพิมลมังคลามนี่แหละเวลาน้ำท่วมทุกๆปีนะทหารจะมากองกันอยู่นี่นะคะมาช่วยผู้ประสบภัยเพราะว่าน้ำท่วมเยอะผู้ใด อันนี้เนาะคิดถึงผู้บ่าวทหารกับกับเขามาส่งกันอยู่นี่ล่ะทั้งคืนทั้งวันฉันรู้นะเธอไม่ได้มาเข้ามาส่งอย่างเดียวเธอแอบแฝง ลาไปก่อนสวัสดีอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไทยบ้านเด้อค่ะเด้อ ไปละ